อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการ Simulation โดยการใช้ SolidWorks กันนะครับ หน้าที่ของ Input Shaft นะครับผม คือการทำหน้าที่ส่งเป็นอุปกรณ์ส่งกำลังหรือขับเคลื่อน ให้เกิดแรงโดยการหมุนนะครับผม โดยจะมีลักษณะเป็นแกนยาว หน้าตัดเป็นวงกลมครับ อ่า Simulation นะครับผม อันนี้คือการ Simulation แรงนะครับ โดยการใช้การแรงหมุนนะครับ ภาพด้านซ้ายจะเป็นค่าที่แสดงค่าของค่า yield stress นะครับผม และด้านขวาจะเป็นค่าของ factor of safety นะครับ สไลด์ต่อมาจะเป็นการ simulation โดยการใช้อุณหภูมินะครับผม ส่วนสไลด์นี้จะเป็นการ simulation โดยการใช้ความถี่นะครับ โดยจะมีให้ดูกันทั้ง ห้า โหมดนะครับ อันนี้คือโหมดที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้โหมดที่ สอง นะครับผม จะมีความแตกต่างจากโหมดที่ หนึ่ง โดยการขยับของรูปภาพนะครับ โหมดที่ สาม ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม